สวัสดีครับ ทางมูลนิธิสถาบันอิสราได้รับสายด่วนและข้อความจากทางแรงงานผ่านช่องทางเสียงของแรงงานของสถาบันอิสรา เพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 โดยทางกลุ่มแรงงานมีข้อกังวลและข้อสงสัยเกี่ยวกับประสิทธิภาพและผลข้างเคียงต่างๆ จากการรับวัคซีน รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนที่มีให้บริการในประเทศไทย การชดเชยความเสียหายจากผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีน วันนี้ทางมูลนิธิสถาบันอิสราจึงได้จัดทำสรุปข้อมูลเกี่ยวกับการรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ซึ่งเกิดจากการรวบรวมข้อสงสัยจากทางแรงงาน เพื่อให้สะดวกแก่การเผยแพร่และการทำความเข้าใจ โดยมีการตอบคำถามต่างๆ ดังนี้ครับ วัคซีนที่ทางรัฐบาลไทยให้บริการฟรีในขณะนี้มีอยู่ 2 ยี่ห้อ ได้แก่ ซีโนแวค และ แอสตราเซเนกา ซึ่งมีให้บริการกับประชาชนที่ลงทะเบียนรวมถึงแรงงานข้ามชาติที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคม หรืออยู่ในพื้นที่เสี่ยง โดยรายละเอียดเกี่ยวกับวัคซีนแต่ละยี่ห้อ อายุของผู้ที่สามารถรับวัคซีนได้ และประสิทธิภาพของวัคซีนและผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นนั้น มีแตกต่างกันไปครับ โดยปกติแล้วทุกคนควรที่จะได้รับการฉีดวัคซีน แต่ในขณะนี้วัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 แนะนำให้ฉีดสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป โดยองค์การอนามัยโลกได้ระบุว่าวัคซีนป้องกันโรคโควิดจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้ที่ฉีด ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการลดความเสี่ยงจากการเจ็บป่วยรุนแรงเมื่อเกิดการติดเชื้อ ซึ่งรวมถึงการป้องกันคนรอบข้างไปด้วย นอกจากนี้ยังเป็นการลดภาระให้กับระบบสาธารณสุข เนื่องจากเมื่อได้รับวัคซีนแล้วอาการเจ็บป่วยอาจจะน้อยลง จนไม่เป็นภาระกับระบบสาธารณสุขมากจนเกินไป แรงงานข้ามชาติที่ได้รับการขึ้นทะเบียนกับทางสำนักงานประกันสังคม มีสิทธิ์ในการได้รับวัคซีนฟรี โดยโปรดติดต่อสอบถามนายจ้างของท่านเกี่ยวกับรายละเอียดในการขอรับวัคซีน การฉีดวัคซีนโควิดในประเทศไทยเป็นการเข้ารับวัคซีนตามความสมัครใจ โดยระบบการลงทะเบียนจะจัดสรรตามกลุ่มเสี่ยงและอายุ ทางภาครัฐได้แจ้งว่าจะมีการจัดระบบการลงทะเบียนสำหรับชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย ซึ่งรวมถึงกลุ่มแรงงานข้ามชาติด้วย ในขณะเดียวกันสำนักงานประกันสังคมเริ่มมีการทำแบบสำรวจความต้องการวัคซีนในสถานประกอบการ จำไว้นะครับ การที่คุณไม่รับวัคซีนไม่สามารถเป็นเหตุให้ถูกไล่ออกได้ อย่างไรก็ดีบางบริษัทอาจมีนโยบายกำหนดว่าพนักงานทุกคนที่กลับมาทำงานจะต้องได้รับวัคซีนครบแล้ว เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อในที่ทำงาน มีโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนได้ ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติของการรับวัคซีน แต่โอกาสที่เกิดผลข้างเคียงร้ายแรงจะมีต่ำมาก มีการศึกษาพบว่าโอกาสที่จะรับผลกระทบร้ายแรงจากการฉีดวัคซีนมีน้อยกว่า 0.001% จากผู้ที่ได้รับวัคซีนทั้งหมด แต่ประโยชน์ที่จะได้รับจากการฉีดวัคซีนนั้นมีมากกว่าผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากการรับวัคซีนจะเป็นการป้องกันคุณจากอาการป่วยรุนแรงหรือเสียชีวิตจากการติดเชื้อโรคโควิด -19 และเป็นการลดภาระของระบบสาธารณสุขของประเทศ และตัวคุณเอง ทางสถาบันอิสราอยากให้คุณได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนและรอบด้านก่อนทำการตัดสินใจเข้ารับวัคซีน โดยอยากให้คุณรับรู้และเข้าใจในเรื่องดังต่อไปนี้ครับ ประโยชน์จากการรับวัคซีนที่จะปกป้องคุณและคนรอบข้าง โอกาสที่จะเจ็บป่วยรุนแรงหรือเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด -19 นั้นมีน้อย หากคุณได้รับวัคซีนครบถ้วนแล้ว หากคุณมีโรคอาการเจ็บป่วยให้ปรึกษาแพทย์ก่อนการเข้ารับวัคซีน ซึ่งเรื่องดังกล่าวจะช่วยให้คุณตัดสินใจในการรับวัคซีนได้โดยไม่ตื่นตระหนกหรือกลัวการรับวัคซีนจนเกินไป จากข้อมูลเดือนพฤษภาคมปี 2564 ผู้ที่ได้รับผลข้างเคียงร้ายแรงจากการรับวัคซีนโควิด -19 จะได้รับการเยียวยาจากทางรัฐบาล โดยในขั้นต้นนี้มีเงื่อนไขว่าจะครอบคลุมแค่บุคคลที่มีสัญชาติไทยเท่านั้น และต้องเป็นผู้ที่รับวัคซีนจากการให้บริการฟรีของหน่วยงานภาครัฐเท่านั้น ทางสถาบันอิสรามีข้อแนะนำในการดูแลตัวเองก่อนที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนโดยอ้างอิงจากคำแนะนำของแพทย์ดังนี้ครับ หากคุณมีโรคประจำตัวหรือต้องทานยารักษาโรคประจำตัว โปรดปรึกษาแพทย์ก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีน หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายอย่างหนัก 2 วันก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีน พักผ่อนให้เพียงพอและไม่ต้องกังวลจนเกินไปเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน หากมีอาการป่วยก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีนควรปรึกษาแพทย์และเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปก่อน ดื่มน้ำให้มากๆ พยายามหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์และกาแฟ คุณสามารถทานอาหารและยาก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ การฉีดวัคซีนเป็นหนทางเดียวที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อคุณและสังคมแล้ว แม้ว่าอาจจะมีผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องปกติของการฉีดวัคซีนและการที่ร่างกายมนุษย์นั้นสร้างภูมิคุ้มกัน มีโอกาสน้อยมากที่จะเกิดผลข้างเคียงอย่างร้ายแรงเมื่อเทียบกับหลายล้านคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนทั่วโลก หากคุณมีข้อสงสัยสามารถติดต่อมายังสถาบันอิสราได้ฟรีตลอด 24 ชั่วโมงที่สายด่วนของเรา 1800 010 182 หรือช่องทาง Facebook ของสถาบันอิสราโดยค้นหาคำว่าสถาบันอิสรา